คุณผู้ชมคะเรามาตามกันต่อกรณีของอดีตนายกทักษิณชินวัตรค่ะหลังจากเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชทานอภัยลดโทษนะคะจากทั้งหมด 8 ปีเหลือ 1 ปีและล่าสุดมีกระแสข่าวบอกถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการพิจารณาการพักโทษในขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ โดยมีรายงานจากกระทรวงยุติธรรมระบุความเป็นไปได้ค่ะที่จะมีการพิจารณาการพักโทษของนายทักษิณของคดีเดิมที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีคำพิพากษาไว้จำนวน 3 คดีด้วยกันคดีแรกดูกันไปนะคะด้านซ้ายมือค่ะเป็นความผิดต่อหน้าที่ราชการกำหนดโทษจำคุก 3 ปีก็เป็นคดี Exim Bank นะคะตัดสิน 23 เมษายน ปี 62 คดีที่ 2 เป็นคดีหวยบนดินค่ะตัดสินเมื่อ 6 มิถุนายน ปี 62 ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความ ผิดของพนักงานในองค์การหรือว่าหน่วยงานของรัฐกำหนดโทษจำคุก 2 ปีโดยคดีที่ 1 กับ 2 นับโทษซ้อนกันรวมกำหนดโทษจำคุก 3 ปีโดยให้นับโทษสูงสุดแทนและคดีที่ 3 ด้านขวามือนะคะก็เป็นคดีที่เอื้อต่อการคอร์รัปชันนะคะโดยความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมกำหนดโทษจำคุก 5 ปีรวมกำหนดโทษจำคุกทั้งหมด 8 ปีด้วยกัน และเมื่อมีพระราชทานอภัยลดโทษรวมมาก็เลยเหลือแค่ปีเดียวค่ะเท่ากับว่านายทักษิณเหลือโทษจำคุกแค่ 1 ปีจากนั้นอาจจะต้องไปดูในเรื่องของระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังและการแยกคุมขังการเลื่อนหรือว่าลดชั้นนักโทษเด็ดขาด ลดวันต้องโทษจำคุกและการพักโทษพักการลงโทษพ.ศ. 2559 แต่แน่นอนว่าในกรณีของนายทักษิณเนื่องด้วยเดินทางกลับเข้าประเทศไทยในช่วงเกณฑ์ที่ 1 ปีมีการปรับ 3 ครั้งสำหรับโทษไม่เกิน 3 ปีด้วยนะคะ
ค่ะถือว่ากลับมาพอดีรอบนะคะกลับมาสิงหาคมก็พอดีรอบปรับเลยทำให้คุณทักษิณเนี่ยจากที่เป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางก็ถูกปรับเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดีโดยอัตโนมัติแต่ถ้าหากผู้ต้องขังรายใดเข้าเรือนจำในเดือนกันยายนอันนี้ก็ต้องไปรับการปรับชั้นนักโทษในเดือนธันวาคมนะคะส่วนประเด็นที่พูดถึงเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษตามวันสำคัญต่างๆอย่างวันพ่อหรือว่าวันแม่แห่งชาติอันนี้เป็นเรื่องของพระราชอำนาจไม่สามารถยืนยันชัดเจนได้ว่าวันสำคัญต่างๆเหล่านั้นจะมีการพระราชทานอภัยโทษหรือว่าพระราชทานอภัยลดโทษหรือไม่เพราะเป็นเรื่องพระราชอำนาจมิอาจก้าวล่วงได้ค่ะแต่จะมีเรื่องเกณฑ์ของผู้ต้องขังเกณฑ์อายุนะคะว่าถ้าเป็นผู้ต้องขังสูงวัยแล้วมีโรคมีอาการเจ็บป่วย ก็จะมีส่วนของการได้รับการพิจารณาพักโทษทางเรือนจำทัณฑสถานโดยผู้บัญชาการเรือนจำจะดำเนินการตรวจดูหลักเกณฑ์ว่าผู้ต้องขังเด็ดขาดชั้นดีคนไหนที่เข้าเกณฑ์พักโทษและรายงานไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์เสนอคณะกรรมการพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษพิจารณาให้ความเห็นชอบค่ะแล้วก็เสนอรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติท้ายที่สุดก็จะแจ้งให้กับผู้ต้องขังรับทราบซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายรายนะคะที่ได้รับการพักโทษแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกแต่ว่าต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดคือไปรายงานตัวต่อกรมคุมประพฤติยกตัวอย่างกรณีของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ยังมีคุณปลอดประสบสุรสวดีค่ะคือบางรายเนี่ยอาจจะมีการติดกำไล EM ระยะหนึ่งแต่ถ้าหากคณะกรรมการเห็นว่ามารายงานตัวปกติและไม่มีพฤติการหลบหนีอันนี้อาจจะอนุญาตให้ปลดกำไล EM ได้ค่ะ
ก็จะเป็นการพิจารณาเป็นเคสเคสไปนะคะ โดยถือว่าเป็นเกณฑ์ปกติสำหรับนักโทษเด็ดขาดที่ได้เข้าเกณฑ์การพักโทษ เช่นการเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดี ไม่เคยประพฤติผิดวินัย หรือขณะที่อยู่ในเรือนจำก็มีความประพฤติดี ทางเรือนจำก็จะมีการเสนอแจ้งไปยังผู้ต้องขังว่าเข้าเกณฑ์ดังกล่าว นอกจากนี้ระหว่างการพักโทษผู้ต้องขังจะอยู่พื้นที่ใดก็ได้ แต่ส่วนมากมักจะมีเงื่อนไขก็คือห้ามก่อคดี ห้ามกระทำความผิดระหว่างการคุมประพฤติ ทำให้ในกรณีของนายทักษิณทางคณะกรรมการอาจมีการกำหนดเงื่อนไขเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องที่จะมีการจำกัดรัศมีกิโลเมตรนั้น อันนี้แล้วแต่รายบุคคล เพราะว่าบางคนอาจจะถูกเงื่อนไขจำกัดได้แค่พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ถ้าเกิดว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็อาจจะต้องแจ้งขออนุญาต แต่ว่าการพักโทษจะเป็นความรับผิดชอบของหน้างานของกรมคุมประพฤตินะคะ อันนี้แยกจากกรมราชทัณฑ์แล้วนะ และเมื่อจบกระบวนการพักโทษจึงค่อยดำเนินการรายงานต่อศาลและเข้าสู่กระบวนการปล่อยตัวตามวันและเวลา เพราะว่าถือว่าคดีสิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโทษที่คุณทักษิณเนี่ยจะเหลือว่าอยากดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ จะมีการพระราชทานอภัยโทษมาอีกไหมนะคะ
ค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็รอเพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่แพทย์ประเมินด้วยนะว่าอาการเป็นยังไงดีขึ้นหรือยังต้องส่งกลับไปหรือยังนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ